ใครเคยสงสัยไหมครับว่าเส้นทางการเป็นนักปรุงโอสถของเสี่ยวเหยียนเดินทางมาแบบไหน และทำไมตัวเขาถึงเป็นที่โด่งดังมากในฐานะนักปรุงโอสถ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเส้นทางที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักกันในฐานะนักปรุงโอสถที่เก่งที่สุด นอกเหนือจากการที่เป็นเจ้าจักรวาลยุทธต้องบอกก่อนเลยครับว่าในเส้นทางการเป็นนักปรุงโอสถของเสี่ยวเหยียนนั้น คนที่ชี้นำเขาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงณบัดนี้ ก็คือเหยาเฉิน และการจะเป็นนักปรุงโอสถได้ ในร่างกายคุณต้องมีธาตุไฟเป็นหลัก และมีธาตุไม้อยู่บางส่วน ถึงจะนับว่ามีคุณสมบัติเพียงพอสำหรับการเป็นนักปรุงโอสถ และนักปรุงโอสถในทวีปมัชฌิมนี้ก็จะถูกแบ่งออกเป็นเก้าระดับด้วยกัน และในแต่ละระดับก็จะมีชั้นแยกออกไปอีกถึงสามชั้นด้วยกัน เป็นบันไดให้ผู้คนนั้นก้าวข้ามไปให้ได้ เหตุการณ์แรกเลยที่ทำให้ตัวเสี่ยวเหยียนเป็นที่รู้จักมากๆ คือเหตุการณ์ที่ตัวเสี่ยวเหยียนเดินทางไปยังเมืองเหยเหยียน เพื่อทำการทดสอบเป็นนักปรุงโอสถ แน่นอนว่าในการทดสอบครั้งนี้เสี่ยวเหยียนทำผลงานได้ดีมาก และเขาสามารถปรุงโอสถระดับสองออกมาได้ และทำให้ถูกสถาปนาเป็นว่าเขาคืออัจฉริยะที่อายุน้อยที่สุดที่เป็นนักปรุงโอสถระดับสองแห่งเมืองเหยเหยียน เลยทำให้คนที่นั่นทั้งเคารพและนับถือในตัวเสี่ยวเหยียนไปพร้อมกัน เหตุการณ์ที่สองนี้เกิดขึ้นที่งานชุมนุมโอสถของจักรวรรดิเจียนมา และงานชุมนุมนี้มีอัจฉริยะมากมายของจักรวรรดิเจียนมาเข้าร่วมการแข่งขัน ตัวเสี่ยวเหยียนเองก็เป็นหนึ่งในนั้น และเขาเองก็ถูกจับตามองจากหลายๆฝ่าย เนื่องจากว่าตัวเขาคือผู้ที่ครอบครองเปลวเพลิงวิเศษอย่างเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพ จังหวะที่เข้าไปนั้นก็มีแต่คนอยากท้าประลอง อยากจะรู้จริงๆว่าการที่เขาได้เปลวเพลิงวิเศษมาครอบครองเป็นเพราะดวงดีหรือว่าโชคช่วยกันแน่ แต่สิ่งที่เสี่ยวเหยียนทำให้ทุกคนตกใจก็คือ เขาสามารถใช้เปลวเพลิงวิเศษประกอบกับความสามารถตัวเอง จนสามารถเอาชนะผู้อาวุโสจากจักรวรรดิชูหวินที่ปลอมตัวเป็นผู้เยาว์คนหนึ่งเข้าร่วมในการแข่งขัน และยังสามารถปรุงโอสถระดับสี่ออกมาได้ นั่นคือโอสถสามแถบ ซึ่งโอสถนี้จะมีคุณสมบัติก็คือต้องใช้เปลวเพลิงถึงสามชนิดในการสร้างขึ้นมา และนั่นแหละคือโอสถที่ทำให้ตัวเสี่ยวเหยียนไปถึงระดับเซียนก่อนที่จะประลองกับนาหลานเยียนหลาน เหตุการณ์ที่สามนี้ที่ทำให้ตัวเสี่ยวเหยียนเป็นที่รู้จักกันมากในโรงเรียนเจียนนั่นส่วนใน คือการประลองกันระหว่างศิษย์พี่และศิษย์น้องอย่างตัวเสี่ยวเหยียน การประลองนี้ถูกกำหนดว่าต้องปรุงยาระดับห้าที่มีชื่อว่า ยาพลังมังกร การแข่งขันนี้มีการเดิมพันด้วยสูตรโอสถสามสูตรของเสี่ยวเหยียน และแผงขายยาของพรรคยา หลังจากเสี่ยวเหยียนสามารถเอาชนะและปรุงโอสถระดับห้าได้สำเร็จ ตัวเสี่ยวเหยียนก็เป็นที่ชื่นชอบของเหล่าบรรดาผู้อาวุโสภายในโรงเรียนเจียนนั่นส่วนใน เพราะการที่มีนักปรุงโอสถระดับห้าที่เป็นนักเรียนแบบนี้ การจะไปขอให้พวกเขาปรุงยาให้ก็เป็นเรื่องง่ายยิ่งกว่าการไปขอเหล่าบรรดาผู้อาวุโสด้วยกันที่มีข้อแลกเปลี่ยนมากมาย เสี่ยวเหยียนเลยค่อนข้างจะมีสิทธิพิเศษมากกว่าชาวบ้านชาวเมือง เหตุการณ์ที่สี่นั้นคือเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าเด็กหนุ่มผู้นี้เป็นนักปรุงโอสถระดับแปดและสามารถเรียกสายฟ้าโอสถได้ถึงห้าสีด้วยกัน และกลายเป็นที่รู้จักกันมากในทวีปมัชฉิม นั่นคืองานแข่งขันปรุงโอสถของหอคอยโอสถที่หนึ่งคนจะมีเพียงหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งครั้งในการเข้าร่วม หลังจากเข้าร่วมแล้วจะไม่มีโอกาสได้กลับมาเข้าร่วมอีกตลอดช่วงชีวิต และแน่นอนว่าตัวเซียวเหยียนนั้นสามารถเข้าไปยืนอยู่ในสนามการแข่งขันได้ และตัวเขาได้ปรุงโอสถระดับแปดที่มีสายฟ้าโอสถห้าสีปรากฏออกมาต่อหน้าต่อตาทุกคน และนั่นจึงทำให้ตัวเขาสามารถเอาชนะคนจากตำหนักเจตพูดที่เข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ไปได้แบบฉิวเฉียด และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่ทำให้คนทั้งทวีปมัชฉิมเริ่มหันมาจับตามองเสี่ยวเหยียนแบบเป็นตาเดียวกัน เนื่องจากชายผู้นี้ไม่เพียงครอบครองไฟวิเศษแต่ฝีมือทางด้านการปรุงยายังเป็นระดับต้นๆ นับว่ารุ่นเดียวกันแทบจะไม่มีใครเอาชนะเขาได้ รุ่นอาวุโสบางคนก็แทบจะเทียบชั้นกับเขาไม่ได้ มีเพียงแค่ตัวประหลาดเฒ่าบางคนเท่านั้นที่สามารถเอาชนะเขาได้จริงๆ เหตุการณ์ที่ห้าเกิดขึ้นในหอคอยโอสถน้อย ในตอนที่เสี่ยวเหยียนจำเป็นจะต้องสร้างภาคีขึ้นมา และการจะสร้างได้สำเร็จนั้น ตัวเขาจะต้องกลายเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสที่กำลังจะถูกคัดเลือก และการแข่งขันนี้ก็ต้องปะทะกับรุ่นเก่ารุ่นเดอะอย่างตาเท่าโหที่เคยเป็นคู่แข่งขันของอาจารย์ตัวเอง แต่สุดท้ายด้วยความสามารถของเสี่ยวเหยียนที่เกินเด็กไปแล้ว ตัวเขาสามารถเอาชนะตาเท่าโหได้โดยการปรุงโอสถทวิโพธิ โอสถทิพย์ระดับเก้าที่ไม่ได้เห็นมานานอย่างมาก และทำให้ตัวเสี่ยวเหยียนนั่งในตำแหน่งผู้อาวุโสของหอคอยโอสถน้อย ทำให้ภาคีนั้นได้ปรากฏขึ้นมายังโลกใบนี้ นั่นก็คือภาคีวังเวหน ตอนนี้เสี่ยวเหยียนกลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นในฐานะนักปรุงโอสถระดับเก้าที่ปรุงโอสถทิพย์ออกมาได้ เหตุการณ์สุดท้ายนี้คือเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวเซียวเหยียนได้แสดงให้เป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคนในโลกใบนี้ว่าเขาเนี่ยแหละคือนักปรุงโอสถที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะการแข่งขันนี้ถูกจัดตั้งโดยตระกูลเหย่าที่เป็นตระกูลนักปรุงโอสถตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงตอนนี้และเป็นหนึ่งในแปดตระกูลบรรพกาล การแข่งขันนี้ต้องพูดได้เลยว่าเป็นการแข่งขันของสี่สุดยอดนักปรุงโอสถแห่งยุค และหนึ่งในนั้นก็คือตัวเสี่ยวเหยียนที่ได้ประชันกับพวกปีศาจเฒ่าผู้ที่ครอบครองเปลวเพลิงวิเศษไม่ว่าจะเป็นเพลิงอนันตากืนอัคคีถึงแม้จะเป็นเมล็ดส่งตรงมาจากตระกูลหุ่น หรือว่าจะเป็นเพลิงวายุโรกันส่งตรงมาจากตระกูลเหย่าหรือแม้แต่เพลิงวัฒนะที่มาจากผู้เฒ่าเส้นหนง ซึ่งเป็นคนที่เร้นกายอยู่ไม่ไกลจากแถวแถวตระกูลเหย่านัก และสำคัญไปกว่านั้นคือตัวเสี่ยวเหยียนที่ครอบครองวิญญาณเปลวเพลิงวิเศษอย่างทารกวิญญาณเสี่ยวอีที่หลายๆคนเห็นกัน การแข่งขันนี้พูดได้คำเดียวว่าเป็นการแข่งขันที่ทั้งดุเดือดและก็มีความฮาปะปนอยู่ไปด้วย เนื่องจากว่าการแข่งขันของพวกเขานั้นเป็นการประชันเพื่อวัดฝีมือ แต่คนจากตระกูลหุ่นได้มีการโกงโดยการดูดกลืนพลังงานจากเตาโอสถสองเตาจากผู้อาวุโสเซินหนงและทางด้านของผู้อาวุโสตระกูลเหย่าถ้าหลายคนคิดว่านี่คือความน่าเกลียดแล้วต้องบอกเลยว่าเสี่ยวอี้ของเราทำเหนือกว่านั้นคือการขโมยเม็ดโอสถออกมาจากเตาของอีกฝ่ายและนำเม็ดโอสถนั้นมาเพิ่มพลังให้กับโอสถของเสี่ยวเหยียนเล่นชนิดที่ว่าผู้อาวุโสจากตระกูลหุ่นแทบอยากจะระเบิดพลังออกมาและต่อสู้ให้รู้แล้วรู้รอดกันไปด้วยความกวนของเสี่ยวอี้นั้นก็เลยทำให้ตัวเสี่ยวเหยียนสามารถเอาชนะเลิศในการปรุงโอสถของตระกูลเหย่าได้และกลายเป็นนักปรุงโอสถที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปมัชฉิมโดยไม่ว่าจะเป็นตระกูลเหย่าหรือในทวีปมัชฉิมแม้แต่ตระกูลหุ่นก็เทียบเขาไม่ได้ข้อมูลในการเป็นนักปรุงโอสถเสี่ยวเหยียนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากไม่ว่าจะเป็นตัวสมุนไพรเอ่ยไม่ว่าจะเป็นตัวโอสถเอ่ยดังนั้นผมเลยเลือกเฉพาะแค่ช่วงที่เสี่ยวเหยียนนะครับแสดงผลงานได้ดีมากๆและเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนและทำให้เขามีชื่อเสียงขึ้นมาก็คือช่วงที่ผมเอามานั่นเองถ้าใครอยากดูนะครับก็ลองไปหาดูกัน